สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Money Case by The Money Coach พบกับผมโอม โอมศิริ วีระกุล และโค้ชหนุ่มจักรพงษ์ เมษพันธุ์
โอ้โหเน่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 
<laughs>
โอ้ยภาษาสัญลักษณ์เยอะจะตายนะเอาละครับมาอีกแล้ววันพุธวันพุธวันพุธนะฮะ
เออ ครับ
วันดีๆที่ได้เจอกับรายการการเงินที่ดีที่สุดในโลกนี้โลกเดียว
<laughs>
นะ นะครับโลกเดียวโลกปัจจุบันพอนะครับไม่เอาโลกหน้านะครับผมโลกนี้โลกเดียวเลย
ครับ อืม ครับ
นะเป็นประจำทุกวันพุธครับในช่วงนะช่วงนี้ซีซั่นที่
ครับ
4เราโฟกัสกันถึงเรื่องราวของคนที่ได้รับผลกระทบในแง่มุมต่างๆนะโอมนะ
ครับ ครับพี่
ครับผมก็สุขเศร้าเหงาและรักปนๆกันไป
ครับ ครับ <laughs>
ครับผม โฆษณาโลออนนะชัวร์เลยเนี่ยจำได้ละแวบขึ้นมาในหัวนะครับผม
เออๆๆๆครับ
ครับโอมวันนี้เขาเป็นใครเขามีอะไรจะมาคุยกับเรา
ก็เป็นจดหมายของชายหนุ่มคนหนึ่งครับพี่
ครับผม
ก็เขียนมาปรึกษาในเรื่องของประเด็นเกี่ยวกับดอกเบี้ย
โอ้ครับผม
เงินกู้ อา ใช่ครับ
นะมา
เขาก็เขียนบอกว่า คือตอนเนี้ยครับ ผมผ่อนดอกเบี้ยรถนะครับ เดือนละ 1.19% ต่อเดือน ส่งเดือนละ 3,122 บาท
ครับผม
ถ้าเกิดผมไปกู้เงินจำนวน 50,000
ฮะ
ของธนาคารสีชมพูแห่งหนึ่ง
ครับผม
ที่ช่วยโควิด ดอกร้อยละ 0.35 ต่อเดือน
อ๋อ
เอามาช่วยเขาเรียกว่านะต่อเดือนเอา 50,000 มาช่วยผ่อน
อืม อืม
นั่นเท่ากับว่าเราผ่อนเดือนละ 0.35 แทน 1.19 ใช่ไหมครับ
โอ้โห
แบบนี้ช่วยประหยัดดอกเบี้ยไหมครับ ผมคิดถูกหรือเปล่า
นี่เขาเรียกพ่อนักคณิตศาสตร์
นักคณิตศาสตร์
พ่อนักคณิตศาสตร์นะฮะ
ครับ
ก็เป็นวิธีคิดของหลายๆคนนะเวลาเราเห็นตัวดอกเบี้ยที่มันถูกลงนะ
ครับ
เราก็จะรู้สึกว่ามันโอเคมันประหยัด
อืม
นะฮะแต่ต้องบอกอย่างนี้ก่อนน้องดอกเบี้ยเวลาที่เราจะเอาอะไรไปโปะอะไรเนี่ยหัวใจสำคัญอันดับหนึ่งก่อนเลยก็คือสินเชื่อที่เราจะไปโปะเนี่ยเป็นสินเชื่ออะไร
ครับ อา
ไอ้ดอกเบี้ยที่ต่ำลงและจะเอาไปโปะเนี่ยนะมันเหมาะกับสินเชื่อประเภทลดต้นลดดอก
อืม
นะลดต้นลดดอกเช่นกู้ซื้อบ้าน
ครับ อา
นะ สินเชื่อส่วนบุคคล
ครับ
อะไรพวกนี้บัตรเครดิตอันนี้ก็เป็นลดต้นลดดอกได้เหมือนกันนะ
อา ครับ
แต่สินเชื่อประเภทนี้ก็คือสินเชื่อรถเนี่ย
ครับ
มันไม่ได้เป็นลดต้นลดดอก
อืม
ความหมายก็คือดอกเบี้ย 1.19% ต่อเดือนเนี่ย ได้ถูกกระจายเข้าไปในค่างวดของน้องทั้งหมดแล้ว
อา
ไม่รู้ว่าน้องผ่อนกี่งวดล่ะ48 60 หรือ72เนี่ย
ครับ
ค่างวดในแต่ละเดือนมันถูกกระจายไปหมดแล้ว
อืม
นะมันถูกกระจายไปหมดแล้วนะครับเพราะฉะนั้น มันอาจจะเรียกว่าแทบไม่มีประโยชน์กับการที่เราจะเอาเงินก้อนไปโปะมัน
ครับ
นะฮะซึ่งตรงนี้พี่ก็ไม่แน่ใจด้วยว่าลองคิดอีกแตกมุมออกไปอีกหน่อยหนึ่งไม่แน่ใจด้วยว่า 50,000 ไปปิดหมดหรือเปล่า
เออ นั่นสิพี่
หรือแค่ว่าเขาจะเอา 50,000 เนี่ยที่มันดอก 0.35% ต่อเดือนเนี่ยมาทยอยเหมือนกับย้ายที่นะเอ้าอันนี้แบบงั้นโปะจากไปหยอดไปหยอดไปหยอดอย่างเงี้ย
อาครับ หยอด อาใช่
คือถ้ามันเป็นลดต้นลดดอกมันพอไหวไงแต่นี่มันคือมันคิดดอกไปแล้ว
ครับ ใช่
เราทยอยส่งของเราไปปกติก็ได้
<laughs>
นะ
เออ
แล้วไอ้ถ้าให้ 50,000 มันไม่สามารถโปะได้ cover ในคราวเดียวถ้าเกิดว่า 50,000 มันโปะ cover ในคราวเดียวเราอาจจะแอบขอส่วนลดได้
ครับ
สมมุติว่าเราค้างหนี้อยู่
อืม
50,000 ค้างหนี้รถอยู่ 50,000 ทางนั้นเราอันนี้ไปปึ้ง
ครับ อืม หมด
เราอาจจะเขาอาจจะให้ส่วนลดดอกเบี้ยกลับมาบ้างซึ่งอันนั้นก็ต้องไปบวกลบคูณหารอีกทีว่าไอ้ดอกเบี้ยส่วนลดกับไอ้ดอกเบี้ยที่หาเรื่องมาทำเพิ่มเนี่ย
ครับ อืม
มันโอเคกันหรือเปล่า
ครับผม
นะฮะ
อืม
เพราะฉะนั้นนี้ต้องดูให้ดี
ครับ
นะครับ
อืม
ที่แย่ไปกว่านั้นที่พี่โคตรกลัวเลย
ครับพี่
เพราะว่าฟังแล้วแผนของไอ้รูปหล่อเนี่ยนะมันน่าจะเป็นแบบนี้คือ
ครับ เออ
ในเมื่อเราผ่อนรถ 3,122 ใช่ไหมล่ะ
เออ
เราก็ไปกู้มา 50,000 ก่อน
ครับ
จากนั้นก็ 50,000 ถือไว้
เออ
จากนั้นก็ทยอยจ่ายเดือนละ 3,122 3,122 3,122 หลักแหลมเหลือเกินนะเราเนี่ยฮะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็ไม่ผิดหรอกนะ
อ๋อ เออ ครับ
ถ้าจะทำแบบนั้นแต่ว่ากลัวเหลือเกินไอ้น้องมันจะไปตั้งแต่เดือนแรก
<laughs> ถือเงินเยอะ ๆ แล้วสั่นเหลือเกิน
50,000 ถือไปอย่างเดียวเลยบ้าชะมัดเลยตั้งใจจะทำอย่างนึงแต่ว่า
เออ อืม
โทรศัพท์ยี่ห้อใหม่ก็ออกมา
<laughs>
เละเลยนะ
เออ
เละเลยนะ
ครับพี่
เละที่เละเพราะอะไรรู้ไหมเราจะจ่าย2ที่เลย
อืม
จากค่างวดที่เดียวจะมี2ที่ก็คือเราจะจ่ายทั้งรถด้วย
ครับ
จ่ายทั้งไอตัวสินเชื่อใหม่นี้ด้วย
อืม
กลายเป็นภาระหนักขึ้นนะ
ใช่
อย่าไว้ใจตัวเองมากอย่าไว้ใจตัวเองมากถือเงินกู้ไว้กับตัวเนี่ยอย่าไว้ใจตัวเองมากเพราะฉะนั้น
อืม อืม
เวลาเจอใครพี่บอกเฮ้ยจะกู้เนี่ยมันต้องมีแผนว่าจะเอาเงินไปใช้
ครับ
กับเรื่องนั้นๆทันทีอ่ะถือไว้กับมือเนี่ยพังมาเยอะแล้ว
อืม อื
งั้นต้องระมัดระวังด้วย
ม ใช่ครับ
นะครับระมัดระวังนิดนึง
อืม ครับผม
นะแต่ก็ถือเป็นความตั้งใจดีๆของไอ้น้องมัน
อาๆใช่ๆ
นะว่าเฮ้ยทำไงให้มันประหยัดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ย้ำนะมันต้องใช้กับสินเชื่อลดต้นลดดอกก็จะสวยเลย
ๆ ๆ ครับ
นะครับผม
อืม
นะพี่โอว่าไงครับผม
โอ้โฮ ก็คือตอนแรกที่อ่านเนี่ยมีความงง ๆ เหมือนกันว่า อาจจะเป็นเพราะด้วยส่งต่อเดือน อันเนี้ยมันมีความรู้สึกว่าไม่ได้เยอะมากขนาดนั้น อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่า เอ๊ะ มันมีความจำเป็นแอบแฝงมาหรือเปล่า แล้วเขียนมาไม่ได้หมดหรือเปล่า หรืออะไรอย่างเงี้ย
เป็นไปได้นะ
<laughs> ในมุมผมนะ แต่แค่อยากจะลองเทสไอเดียโคช
เพราะมันมี story ซีกเดียวนะ
<laughs> ใช่ครับ ก็เลยไม่รู้ว่ามีอะไร
อย่าให้เจอนะอย่าให้เจอ
อย่าให้เจอ <laughs> เออ
<laughs> ตบพั่มเลยนะ
อะไรเงี้ย แต่ว่าก็เห็นด้วยกับพี่หนุ่ม คือเวลาไปกู้ อะไรอย่างเงี้ย เราต้องมีวัตถุประสงค์ที่ชัดเจนนะ แผน exit ทางออกอะไรที่ชัดเจนอะ
ครับ
ใช่ ถ้าระหว่างทาง 50,000 มันหายไปครึ่งหนึ่ง โดยที่เราเอาไปใช้อะไรส่วนตัวนี่คือแบบ โอ้โฮ เรียบร้อยเลย ลาก่อน
นะลาก่อยลาก่อยนะ
<chuckles> ลาก่อย ลาก่อย
เพราะว่าไม่ใช่ว่าเราเอาสินเชื่อทางฝั่งใหม่ไปเนี่ยแล้วเราจะไม่ต้องจ่ายดอกเบี้ยทาง
ลาก่อยเลยครับ
1.19 เพราะ 1.19 เขาคิดไปแล้วใน
ครับ อืม
งวดตรงนั้น
ใช่ครับ
นะ 3,122 เนี่ยเขาคิดดอกเบี้ย คงที่ตลอด
อืม
กระจายตั้งแต่ตอนครั้งแรกที่ซื้อไปแล้ว
ครับ
นะแต่มุมโอมก็น่าสนใจเว้ย
ครับผม
นะถ้ายิ่งมีประเด็นอื่นๆอยู่ด้วยเนาะ
ใช่ อืม
เรื่องนึงที่ฝากด้วยเหมือนกันคือบางคนซีเรียสกับเรื่องของอัตราเกินไป
ครับ
บางทีเรา ทนไม่ได้กับเอ้ยส่งที่นี่ 3.5 ส่งที่นี่ 3 เอง
อืม
อะไรอย่างเงี้ยนะครับเอ้ยบางทีมันต้องดูค่าป่วยการอื่นๆประกอบด้วย
ครับ
เช่นบางทีเราโยกเรารีไฟแนนซ์ไปมันมีค่าธรรมเนียมอะไรอีกจุกจิกจิปาถะหรือบางทีอาจจะถูกบังคับให้ทำประกันเสริมเข้าไปอีก
อืม ครับ
ให้กลายเป็นต้นทุนโดยรวมมันสูงขึ้น
อืม
เพราะฉะนั้นอย่าดูแค่เขาเรียกอะไรดอกเบี้ยหน้าตั๋วหน้าคูปอง
อา
นะหรือหน้าสัญญาแต่ว่าให้ดูทั้งหมดเลยอะว่าเอ้ยแล้วค่าธรรมเนียมอื่นๆเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยมันโอเคหรือเปล่า
อืม
นะเพราะว่าเคสแบบนี้จะเจอเยอะกับคนแบบอยากรีไฟแนนซ์
อืม
บางทีพี่ถามเอารีไฟแนนซ์ตอนนี้ดอกเบี้ยเท่าไหร่ก็ได้ 3.5 โอ้ 3.5 ก็ตามแล้วนะ
อืม
โอ้แต่ที่มัน 2.95 ค่ะโค้ชโอ้ยพ่อ แล้วเสียเวลาทำมาหากินแล้วเราถามเขาเรื่องเราเขามีค่าใช้จ่ายอะไรบ้าง
<chuckles> เออ
เราอาจจะลองให้ธนาคารเขาทำตัวเลขดูว่า3ปีเนี่ยถ้าเกิดว่าเราย้ายจากที่นี่มาเป็นที่เนี่ยเนาะ ดอกมันประหยัดไปได้เท่าไหร่
ครับ
แล้วก็ถามเขาหน่อยว่ามีค่าธรรมเนียมเท่าไหร่แล้วเราลองดูซิว่าค่าธรรมเนียมอ่ะบางที
อืม
มันคุ้มที่จะต้องไปดำเนินการหรือเปล่า
อืม
บางทีมันอาจจะไม่ได้เยอะแยะจนแบบโอ้หรือเราไปเถอะอีกแป๊บนึงค่อยว่ากันอะไรอย่างเงี้ย
<chuckles> เออ
เนอะเพราะฉะนั้นอย่าไปดูที่อัตราดอกเบี้ยอย่างเดียวนะบางทีมันอาจจะหลอกเราได้เหมือนกันนะครับผม
ครับ อืม ครับผมอา
นะครับแหมก็นะศึกษาไว้นิดนึงนะครับสินเชื่อแต่ละแบบนะก็มีความแตกต่างกันนะครับแล้วก็รูปแบบมันก็
ได้ครับ ครับ
จิปาถะนะครับเดี๋ยวนี้มีอะไรใหม่ๆเยอะ
อืม ครับพี่
อะไรใหม่ๆเยอะนะบางทีพี่ขับรถอยู่ดีก็มีเสียงนะโทรศัพท์มาสวัสดีครับคุณจักรพงศ์ครับผม
อืม
คุณจักรพงศ์เนื่องจากคุณจักรพงศ์มีรายได้ดีประวัติการชำระเงินดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับทางเราก็เลยมีสินเชื่อพิเศษวงเงินสูงสุด5
ครับ
ล้าน5 ล้านเนี่ยให้ผมว่าทำอะไรครับมีตอนนี้มีความจำเป็นต้องใช้เงินไม่มีครับแต่ดอกเบี้ยประหยัดมากเลยนะคะ
<chuckles> เออ เออ ครับ
เท่าไหร่ครับ 17% 17 ประหยัดแล้วเหรอครับ
<laughs> เออๆๆๆๆๆ
น่ารักอะ น่ารักบางทีมันเร็วไงนะครับ
อื
หรือแม้กระทั่งคุณกำลังมี
มๆๆๆ
ประเด็นมีปัญหาทางด้านการเงินอยู่
ครับ
เวลาได้ยินสินเชื่ออะไรอย่างเงี้ยเข้ามาแบบ telesales แบบเนี้ยใจเย็นๆนะ
ใช่
แล้วก็มองต้นทุนให้รอบด้านนะครับอย่ามองแค่ว่าดอกเบี้ยมันขยับ
อืม
ถามด้วยว่ามีต้นทุนอื่นๆอะไรอีกไหม
ครับ
นะครับต้องดูให้ดีนะครับผม
เออ พูดถึง telesales เนี่ยช่วงหลังผมโดนบ่อยมากเลยครับพี่โทรมาตลอดเลยผมแบบเบอร์แปลกๆมาอีกแล้ว
เอาเหรอ
แต่ก่อนตั้งไอ้นี่อะครับ Who's Call อะ มาอีกแล้ว
รู้บัตรเครดิตนะรู้สินเชื่อ
เออเออ เออ บางคนโทรมาจนแบบเสียงเดิมแบบเอ๊ะนี่ใช่คนนี้เปล่าเนี่ยไม่ใช่ค่ะอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เออ
ใช่ด้วย จำได้นะเราอ่ะ
เออซ้ำไง
หลายครั้งนะเราอ่ะอย่างเงี้ยเหรอ
เออ เคยมีผมเคยมีทักด้วยนะพี่มีเข็มขัดไหมครับมีค่ะ นับข้อได้ไหมครับค่ะมีกี่รู ชีวิตผมตอนเนี้ยรูสุดท้ายเลยครับรัด ช่วงนี้รัดตึงเลยครับ <chuckles> เออพอแล้ว
ไม่ต้องให้แล้วพออะไรเงี้ยนะ
เออ
กู้อะไรนักหนาหรอกอะไรเงี้ยนะ
เออ ครับ
ต้องมีสมาธิดีๆนะครับบางทีเราเห็นแบบหรือบางทีเราเดือดร้อนเนี่ยเฮ้ยเราหยิบเงินจากที่ไหนมาก็ไม่ได้นะมันต้องใจเย็นๆนะครับ
ครับครับ อืม ครับผม
แต่ไม่รู้ไอ้น้องคนนี้ดูอาการแบบเอ๊ะมันจะเดือดร้อนดูก็ไม่ได้เดือดร้อนดูเหมือนพูดเหมือนผ่อนได้นะ
อืม อืม ใช่พี่
นี่นะฮะต้องระวังนะบางทีถ้าเรา เรียกว่าอะไรอ่ะไม่ละเอียดอ่ะสุดท้ายจะกลายเป็นหาเรื่องใส่ตัว
ครับ
นะอย่างที่บอกเคสเนี่ยถ้า
ครับผม
50,000 โปะลดไม่ได้ในไม้เดียว
อืม
คำถามคือถ้าถือเงินไว้เรื่อยๆดอกเบี้ยก็ไม่ได้ลด 1.19 ยังคิดเราอยู่
ครับ
ดอกเบี้ยฝั่งนี้ก็คิดด้วยนะ เพราะเท่าที่รู้ดอกเบี้ยธนาคารสีชมพูนี้เป็นดอกเบี้ยแบบ
อืม
fixed rate นะ
ครับ
ที่บอกว่าเป็นช่วยโควิดเนี่ยเขาให้ดอกเบี้ยต่ำไงเขาเลย
อา อา
fixed rate ด้วยนะครับ
อืม ครับผม
ก็ละเอียดกับเรื่องการเงินนะครับทุกๆจังหวะแบบนี้โดยเฉพาะช่วงเวลาที่โอ้สติหายง่ายมาก
อืม
นะครับมีปัญหาถาโถมเข้ามาบางทีสติไปสตังก็ไปด้วย
ครับ ใช่
นะครับก็เป็นกำลังใจทุกคนนะฮะนะครับบริหารจัดการเงินให้ดีนะครับนะแล้วก็ติดตาม
ครับ
The Money Case Season 4 ของเราครับจะเอาเรื่องการเงินแง่มุมดีๆสนุกๆนะครับแล้วก็ใกล้ตัวเราเนี่ยแหละ
ครับ
นะเอามาย้ำมาเตือนนะครับมาคอยกระตุกนะครับให้ท่าน
อืม
มีความละเอียดละออกับการจัดการเงินของท่านมากขึ้นนะครับ
ครับ
ก็ติดตามผมกับโอมได้เป็นประจำทุกวันพุธแบบนี้นะครับผม
ครับผม <chuckles>
<laughs> แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ